สวัสดีค่ะ เรากำลังจะเดินทางไป ที่สอยดาวนะคะ ไปดูสวนลำไย พร้อมหรือยังคะ เมรีน่าพาเที่ยว ไปค่ะ ขอดูสมาชิกหน่อยใครไปบ้าง ขาประจำอาแป๊บซี่ อามาแมม ไปทำไม สวัสดีค่ะ เรามาถึงสอยดาวแล้วนะคะ กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่สวนลำไยจ้ะ นี่เห็นไหมข้างทางก็จะเป็นกล้วย แตนแตนสวัสดีค่ะ เราถึงแล้วนะคะ สวนลำไยค่ะ ของ เสี่ยโกค่ะ ดูสิคะ ลูกลำไยแบบว่า โอ้โห ลูกใหญ่มาก
อีกหนึ่งอาทิตย์เก็บ
Welcome to ลำไย
น่ากิน
สวยงามมาก อู้ พวงใหญ่มาก นี่ค่ะ พบกับเสี่ยเจ้าของสวนลำไย โอเค อันนี้คือไซส์อะไรพี่โก
อันนี้น่าจะขึ้นเบอร์สองละ
นี่ไซส์เบอร์สองนะคะ
เบอร์สองอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งอาทิตย์ได้เก็บ
อีกอาทิตย์หนึ่งก็เก็บได้แล้วนี่ ปึ๊บ อะไรชิมชิมสิพี่โกชิม ชิมลำไยสดๆจากต้นนะคะ
เนื้อหนา
ว้าว
เม็ดเล็กเนื้อเยอะ
โอ้โหเห็นไหมคะ เม็ดนิดเดียว อือหือ
เดียว
นี่ค่ะ เกิดอุบัติเหตุเพราะว่า
แบกไม่รอด
แบกน้ำหนักไม่ไหว
เนี่ยกระโดนเข้าไปกี่กิโลแล้วเนี่ย
อืม
หักหมดเลย
แล้วทำไงพี่กบก็เหี่ยว
แน่ใบยังได้อยู่ท่อน้ำเลี้ยงยังมี
อืม
ท่อน้ำเลี้ยงยังมี
เป็นเพราะว่า กิ่งมันหักนะ
ถ้าแบกน้ำหนักไม่ไหวมันก็จะหักลงมาเงี้ย
อืม อืม อันนี้คือเบอร์ทอง เบอร์ทองลักษณะเป็นอย่างนี้
อืม
สีจะทองอร่ามเห็นไหมคะ
ลูก เบอร์ทองใหญ่ลูกโต
ลูกใหญ่โตนี่เห็นไหม เขาเรียกว่าเบอร์ทองนะ อันนี้ นี่เบอร์ทอง
เกาะเกาะกันหมดละ
อือหือ
เบอร์ทองละอันนี้
ดกมาก ดูสิคะ เต็มต้นไปหมดเลยอะ โอ้โห
อันนี้อันนี้คือทองอลามแล้วเนี่ย
เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เราจะเทียบให้ดูกับเหรียญสิบบาทว่าลูกใหญ่แค่ไหนเห็นไหมคะ ใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทนะคะ คุณผู้ชมคะเพื่อนๆ อือหือ ลูกใหญ่มาก
อืมบางไม่มิดเลย
ค่ะ ปั๊วโอเค นี่ค่ะ ขออนุญาตชิมให้ดูนะคะ
เปลือกยังหนาดีนะ
ใต้ ใต้ต้นลำไยเลยค่ะ นี่ ปึ๊บ เราแกะให้ดูเลย เนื้อ โอ้โห เจ๊
โห
ขาวจั๊วเลยค่ะ เนื้อขาวจั๊วเลย เห็นไหม ชิมเลย
อันนี้ใหญ่กว่าข้างนอกอีกอะน้องกบ
อือหือ เห็นไหมคะ ดูเนื้อสิคะ เนื้อหนามาก อืม เมรีน่า confirm อร่อยมาก อืม ดู อีกลูกหนึ่ง อืม ปั๊ว
อืมในต้นนี้มัน
อือหือ
อืมอืม
อืม
อืม
ไซส์ใหญ่ตุ้มตาม อันนี้คือไซส์ใหญ่ตุ้มตาม เห็นไหมคะ ลูกใหญ่มาก
อืมอืม นี่
อืม
นี่อันนี้ยิ่งโคตรใหญ่ใหญ่เลยหาหาที่เปรียบไม่ได้เลยอันนี้ใหญ่มาก
อือหือ
อืม
ค่ะ
ทั้งต้น
มองไปทางไหนก็มีแต่ลำไยนะคะ บนพื้นที่ดิน สามสิบห้า ไร่ คือสวนลำไยล้วนๆค่ะ ลูกใหญ่ลูกโตดีเหลือเกิน เซตนี้ลูกยังเล็กอยู่นะคะ ก็เลยจะต้องรออีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะ ถึงจะเก็บได้ โอเค ส่วนนี้เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งถึงจะเก็บได้นะคะ ตอนนี้ยังเก็บไม่ได้ ตั้งแต่ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ กับสวนลำไยร้อยล้านของเสี่ยโกของเรา สีเหลืองทองอลามทั้งสวนเลยค่ะ แวะมาเที่ยวได้นะคะ เย้ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับการพามาเที่ยวชมสวนลำไยในสไตล์ Mayreena Channel ของเรา ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ